วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะนักศึกษา Bru Student Well-Being Center ซึ่งจัดขึ้นโดยกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ณ อาคารอเนกคุณาคาร ชั้นสอง ซึ่งมีผู้บริหาร อาจารย์ที่ปรึกษา เจ้าหน้าที่ ผู้นำนักศึกษา และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า สามสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยได้ทราบถึงบริการต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะนักศึกษา ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีเปิดป้ายศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะนักศึกษา การแสดงละครสั้น ความแตกต่างที่รอวันเข้าใจ การประกวดสุนทรพจน์รอบชิงชนะเลิศ และการมอบรางวัลให้แก่ผู้เข้าประกวด โดยการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากศูนย์ให้บริการปรึกษานักศึกษา หรือ Happy Center สังกัดกองพัฒนานักศึกษา ได้เชิญอาจารย์จากหลากหลายสาขาวิชามาร่วมดำเนินงาน และมีการปรับรูปแบบในการให้บริการ และมีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัย และนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมคณะกรรมการจึงได้พิจารณาเปลี่ยนชื่อจากศูนย์ Happy Center เป็น Bru Student Well-Being Center หรือภาษาไทยใช้ชื่อว่า ศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะนักศึกษา